สวัสดีครับอยู่กับอุ้มเมอร์เกมมิ่งนะครับวันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะมาทำคลิปเกรียนคนนะครับซึ่งผมเนี่ยจะไปเกรียนอีกฝั่งนะครับซึ่งผมนะครับทั้งทีมนะครับก็จะแกล้งว่าทีมผมอ่ะเน็ตหลุดทั้งทีมนะครับแล้วก็เดินไปตายครับตรงเลนกลางนะแบบว่าเฮ้ยเน็ตแม่งหลุดแล้วแม่งเดินเองว่ะทุกคนทำไงดีวะแล้วเราก็วิ่งไปแจกกันทั้งหมดครับแล้วก็พอเริ่มเกมมาอีกทีนะครับเราก็จะมาเล่นปกตินะครับเพื่อให้เราชนะนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทีมของพี่ปันนะครับที่มาช่วยในการอัดนะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับผมก็ที่มาช่วยในผมในการอัดครั้งนี้นะ ก็ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูนะครับก็อย่าลืมพาการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมมีแต่คนดูนะไม่มีคนกดติดตามเลยผมโคตรเสียใจเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ากิจกับผมนะครับอุ้มเมอร์เกมมิ่งนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาเลยนะ ก็รับทุกคนนะครับรับตั้งแต่ rank Platinum ถึงเลเวลสามสิบนะครับก็ add กันเข้ามานะครับพิมพ์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวทยอยรับให้นะตอนนี้ยังเหลือที่ว่างให้อยู่นะครับสิบหกที่นะครับผมเข้ามาได้เข้ามากันได้เลยนะครับผมโอเคครับไปรับชมคลิปกันเลย มาครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับทีมเราเนี่ยครับก็จะมีตัวเพนนะครับเลนกลางนะครับฮายาเตะ carry นะครับแล้วก็ผมเล่นเอเลนดอนนะครับ jungle นะครับแล้วก็ลิกเตอร์ offlane นะครับแล้วก็ตัวใหม่นะครับโรมมิ่งนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเกมเกมนี้ฝั่งนู้นแม่งต้องงงแน่นอนว่าพวกมึงวิ่งไปตายกันอะไรตรงกลางวะ <laughs> ก็ขอขอบคุณทีมพี่ปันนะครับแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาช่วยกันนะครับผม โอเคครับรอหน่อยนะ คือช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องผมแม่ง lag มากนะเวลาเข้าเกมนะยิ่งอัดคลิปไปด้วยนี่มันจะเข้าเกมช้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำคลิป Free Fire ให้ดูกันนะครับไม่ได้เล่นเกม Free Fire มานานเลยเนาะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับผมก็รอติดตามกันด้วยนะครับมา มาครับผมเริ่มเกมแล้วนะเราก็จะวิ่งแจกเลนกลางนะครับผม บอกเลยว่าเกรียนสุดๆพ่อแม่พี่น้องทุกคน เอาละครับจังหวะนี้
No, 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 no.
วิ่งไปวิ่งไป เหมือนโรมมิ่งเราจะหลุดหรือเปล่า หลุดวิ่งกับเพื่อนครับผมไม่เป็นไรครับเราวิ่งไปสี่คนก่อนก็ได้นะครับเอ้ยซุปซุป <laughs> ซุปว่าเอ้ยเดินมาแบบนี้ก็เสร็จพี่ดีครับอุ้ย โอ้โหโจ๊กเกอร์ยิงมา อุ้ยตายตายหมด <laughs> โอ้เอลสู่ double kill ครับผมโอเคครับเกิดมาเราก็มาฟาร์มปกตินะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับผมจะทำให้นะ จากการแจกไปหนึ่งตัวนะครับจะเพิ่มให้เป็นสองตัวนะครับ ก็รวมทั้งทีมก็สิบ kill นั่นเองนะโอเคครับเราก็มาฟาร์มปกติเลยนะ ฝั่งนู้นผมว่าต้องมีงงแน่ๆผมบอกเลย ว่าทำไมมันเดินไปแจกเลนกลางวะ โอเคครับเราก็ฟาร์มปกติเลยนะครับเล่นเอเลนดอร์เนี่ยก็แนะนำให้อัพ skill สองนำนะครับ ค่อนข้างจะเป็น skill ที่เอเลนดอร์ต้องใช้บ่อยมากๆนะครับผมเอาไว้ combo กับ skill หนึ่งเนาะ โอเค โดนไปห้าตัวช่วงต้นเกมนี่แม่งหนักแน่นอนครับ ฝั่งนู้นแม่งตัวต้นเกมทุกตัวเลยนะ โจ๊กเกอร์ เอลสู เวเลส ซูเปอร์แมนนะครับผม สุดจัดประหลัดบอก อันนี้เราก็ฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไป gank กับเพื่อนนะครับ เหมือนเลนกลางจะมีประเด็นทางสังคมนะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมหาตัวโจ๊กเกอร์ก่อนนะ โจ๊กเกอร์มาครับ ยิงต่อต่อไป ต่อต่อไป อือเขากด skill สองกันได้พอดีนะครับผม อันนี้เราก็แท็กแท็กคลิปไปเลยครับผม เฟี้ยวงอปลามะพร้าวมะพร้าวแก้วนะครับ โอเค เหมือนจะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับ ตรงเลนนี้เนี่ย ซุปก็มากันนะ เดี๋ยวผมเล่นดักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรมาหรือเปล่า เฮ้ย แท็กกลางแม่งเลยอย่างนี้ เฮ้ย เอลสูว่ะ กระสุนปริศนาว่ะ เฮ้ย เอลินดอร์ เอลินดอร์ เพื่อนเพื่อน เหมือนเพื่อนเราจะเปิดมังกรครับ เดี๋ยวตีช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกัน ได้มาปะวะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตีมังกรกันเลยนะครับผม เราระวังซูเปอร์ เราระวังซูเปอร์แมนนะครับ มันมันไถออกนะ เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย บวกเลยเพื่อน เอาครับจังหวะนี้ อือหือ โดนไปหมดครับ เอลสู เอลสูว่ายังไง ยิงไป stack ระเบิดดิ stack ระเบิด เออ สวย stack ระเบิดแล้วครับผม เอา เอาโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ ว่ายังไง ว่ายังไงโจ๊กเกอร์ ฮึบ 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 เอ้ย เก็บสามตัว triple kill เอา เอเลนดอร์ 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 มาดิครับ โอ้ เอเลนดอร์แม่งมี ulti นะครับ โอ้ ผมโดน stun เลย ขอปล้นได้ไหมโอ้โอ้ ตาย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  มีเอลสูครับ ถอยกันเลย อุ้ย เกือบโดนกระสุนปริศนา โอเคครับ จังหวะนี้เรากลับไปฟาร์มปกติก่อนนะ โอเค ได้ดูดเลือดแล้วนะครับ ค่อนข้างจะดูดเลือดได้อยู่นะครับ ในระหว่างฟาร์มนะ ผมบอกเลยนะครับว่าป่า patch นี้เนี่ย ผมแนะนำให้ฟาร์มเริ่ม blue นะ เพราะว่าถ้าตัวไหนเนี่ย ใช้ mana สูงๆนะครับ ให้ให้ฟาร์มเอาไว้ blue นะครับ ในการฟาร์ม แล้วเอา red ไว้ในไว้ใน ไว้ในออกจากป่าเดินเสร็จแล้วมา gank เพื่อนนะครับ เฮ้ย เลนบน ได้ครับอย่างนี้มานะครับผม อุ้ย เอลสูกดแข็ง ไม่น่าจะรอดครับ โดนลุมขนาดนี้ก็แตกไปดิครับเฮ้ย ซุบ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 เฮ้ย เราต้องเข้าวงตัวใหม่ เฮ้ย เข้าไม่ได้เอ้ย โอ้โห ไม่ทันเพื่อนๆ โอ้โห กดเกิดเลยอย่างนี้ เสียดายครับเมื่อกี้ โอ้ ถ้าผมเข้าทันเนี่ย ผมได้ warp กลับบ้านฟรีๆเลยนะ ตอนนี้ก็อัปเดตสกอร์ก่อนนะกันนะครับ สกอร์อยู่ที่ เอ่อ สี่ต่อแปดนะครับ เอเลนดอร์ก็ตัด buff ผมอะเอาเรื่องนะครับ ผมว่าป่าฝั่งนู้นแม่งต้อง rank con แน่นอนเลยนะ เดี๋ยวเราไปแท็กล่างกันนะครับผม ถ้าเราได้ดาบฟาร์มเนี่ย คือตัวเรามันจะตีเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็จะได้แล้วก็จะได้ stack ที่โคตรจะดีนะครับ ทำไมช่วงนี้มันเป็นติดติดอ่างๆวะ ลิ้นพันๆวะ เฮ้ย จังหวะนี้ครับว่ายังไง ว่ายังไง โอ้โห ไม่ทัน โอ้ เสียดาย โอ้โห โอ้โห เพื่อน warp มาทั้งทีมครับ มาทั้งตี้ แต่ไม่ทันแล้วว่ะจาน โอเคครับ จังหวะนี้เลนบนเอลสูมันไถป้อมเรานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปกันก่อนนะ ไม่งั้นป้อมแตกนะครับ ทิ้งป้อมไว้กับเอลสูไม่ได้ครับ นี่มันคือตัวระเบิดป้อมชั้นเยี่ยมเลยนะครับ เอลสูเนี่ย โอเค ฟาร์มนกก่อนก็ได้ครับผม blue buff เรายังไม่เกิดนะ แต่ผมอยากฆ่าเอลสูว่ะ โอ้ย ตรงนี้มี trap ว่ะ เอาเลนบนเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทั้งทีม เอาเอาว่าไงเอเลนดอร์ เอเลนดอร์โดนผลักอย่างนี้ เอาตายแน่นอนครับอย่างนี้ไม่น่ารอดเรียบร้อย แต่ผมเนี่ยก็จะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนๆ ถอย เดี๋ยวเราถอยเลยนะครับ เราช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ จังหวะนี้ครับก็ขึ้นเป็นเซียนติคีต่อนะ ค่อนข้างจะเหมาะกับเอเลนดอร์ที่สุดเลยครับใน patch นี้นะ เซียนตีคีนะ โอเค อู้อู้คีแตกคีแตก เอ้ย เลนกลาง เราจะแอบเนียนเอากลางครับผม แต่เหมือนเลนกลางจะมีโจ๊กเกอร์นะครับ เอาเอเลนดอร์แม่งเลย มาดิ โอ้โห ยังวิบวับวิบวับเข้าไปได้นะครับ โอ้โห โจ๊กเกอร์ว่ะ คือตัวเราเนี่ยมันก็แอบแพ้โจ๊กเกอร์นะครับ คือไม่ว่าจะของนำโจ๊กเกอร์ขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าโจ๊กเกอร์มี Broken Spear แล้วก็ดาบแดงนี่เขาเขา burst เราชุดเดียวก็คือหายเลยนะครับ คือแม่งเป็นตัวที่แบบว่าโคตรแรงอ่ะ ผมบอกเลย ชนะแคชนะ carry เกือบทุกตัวนะ อย่างตรงนี้เราก็แท็กกลางไปเลยครับผม ชิวๆเอ้ย ติดคือ ไป gank ล่างครับผม มังกรก็น่าสนเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมเจ้าโจ๊กเกอร์นะ เฮ้ย โจ๊กเกอร์แม่งแหลมว่ะ เฮ้ย ออกมาครับ จังหวะนี้กดสองไปแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ ผลักเข้าไปหนึ่งที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ต้องได้ล่างแล้วมั้งช็อตนี้ โอ้โห เวเลส เอ้ย เวเลสซุปอยู่กลาง ได้ล่างแล้วครับช็อตนี้ เกมนี้เราต้องชนะให้ได้แล้วครับ <laughs> ฝั่งนู้นว่า เอ้ย เอเลนดอร์มาวะ ไม่แตกครับ ไม่แตกอย่างนี้ไม่แตก ถ้าเราฝืนตีต่อเราอาจจะแตกแทนนะครับ <laughs> เฮ้ย ซุปซุปว่าไงเพื่อน เพื่อนญาติเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยซุปแม่งกระโดดว่าวนะครับ ถ้าผมวืดวืดผลักไปหนึ่งทีเขามีสิทธิ์ตายนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปฟาร์ม blue ก่อนก็ได้ครับผม เฮ้ย ดักกลางดีกว่าวะ มันต้องมีตัวมา นี่ไงซุป โดนผลักแน่ เฮ้ย เอาพุ่งเข้ามาแบบนี้ครับ ผลักไปดีครับ ปืบ เฮ้ย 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 ผมจะตาย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแบบเฟี้ยวๆครับผม <laughs> เอ้า ผิดวงครับ ผิดวง ผิดวง <laughs> เดินเลยไปนิดนึง โอเค กลับมาสวนเขาครับ คือตัวใหม่เนี่ย ถ้าเขากด ulti แล้วเราไปกด warp นะครับ มันก็จะ warp ไปตรงที่ตัวใหม่วาง ulti นะครับ ซึ่งแม่งโคตรเกรียนอ่ะ คือสมมุติว่าเรากำคือสมมุติว่าเรากำกำลังจะ fight กันประมาณสามคนนะครับ แล้วไปกดวาง ulti แล้วไปเรียกเพื่อนมานะครับ แม่งกลายเป็น fight ห้าคนอ่ะ โคตรเกรียนนะครับ
ว้าว
นี่เอลสูเอลสูเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอ้ยเฮ้ยเอเลนดอร์วะพี่ ว่าไงวะพี่ โอ้โห ผมตายแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย กดเกิดเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย ช็อตนี้ <laughs> รีบจบรีบไวนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็น Slit Sting นะครับ ซึ่ง Slit Sting เนี่ย เมื่อเรายิงติดคีนะครับ ตัวเรามันจะต้านสถานะนะ แต่ถ้าเรายิงไม่ติดคีครับ ซึ่งเราไปโดนเวเลสต่อหน้าต่อตานี่ เราก็แตกแน่นอนครับผม โดนซีซีเวเลสเต็มๆนะ โอเค เดี๋ยวผมไถกลางหน่อยแล้วกันนะครับ ช็อตนี้ขอเล่นกลางได้ไหม ต้องได้แน่นอนครับ lag นิดนึงครับช่วงนี้ แท็กบนต่อเลย เฮ้ย เวเลสไว้เวเลสว่าไง อุ้ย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 ซุบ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 โอ้โหผลักไปแล้วแต่แต่ไม่ลดล้างสถานะ เฮ้ย stack ระเบิดดิเพื่อน stack ผมไม่ระเบิดวะ เอ้า ตายเฉยนะครับ สงสัยจะตายเพราะว่าไปตีคลิปอะไรหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ หรือ stack ของผมวะ warp ครับ แล้วเราจะ warp ไปทำไมนี่ ยังไงเราเดินเข้าป้อมก็จะไวกว่าอยู่แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันกลางให้เพื่อนก่อนนะครับผม โอ้โห เลนล่างครับ โดน solo queue ไปแล้วครับผม เหมือนจะไม่ได้โดนโดน เหมือนจะไม่ได้โดนโซโล่นะครับ รู้สึกเหมือนจะโดนลุมมากกว่านะ ผมว่ามีตัวดักพุ่มผมแน่นอนเลยวะ ตัว เฮ้ย เวเลสว่ะอ้าวเวเลสดักพุ่มแบบนี้ครับ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ไล่ครับ ไล่ครับอย่างนี้เฮ้ย โอ้โห ถ้าผมโดน ulti โจ๊กเกอร์เนี่ยเฮ้ย เกือบ เกือบเฮ้ย โอ้ เอเลนดอร์แม่งสวน จังหวะนี้เขาว่ายังไง เฮ้ย สวย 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 เฮ้ย กลับบ้าน เออ โคตรเกรียน เกรียนจัด มาครับผม หลังจากที่เราตายเมื่อกี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย เอาว่ะ ฝั่งเรานะครับ พลิกไปพลิกมานะครับ วิบวับวิบวับนะ คือตอนนี้สกอร์เราก็นำฝั่งเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อน แม่งไม่พุ่งผ่านกำแพงให้ผมเฉย พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย จังหวะนี้เราก็ฟาร์มเร่งเอาดูดเลือดใหญ่นะครับ จะเอามาไว้ดูดสวนนะ ไม่ใช่ดูดซ่วมนะครับ ดูดสวน <laughs> คือตัวเราถ้ามันมีแดงนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรเก่งอะตัวนี้เนี่ย คือมันจะไคฟรีๆเลยนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ผมไม่ได้มาสอนนะ ผมมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะ เอเลนดอร์ เอเลนดอร์ แต่ก็เหมือนเขารู้นะครับว่าเราลงมาล่าง เฮ้ย warp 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 เฮ้ย ว่าไงวะเพื่อน ว่าไงวะ ฝั่งนู้นงง เฮ้ย มึงโผล่มากันอะไรเยอะแยะวะ เฮ้ย มาวะ มาวะ โอ้โห เพื่อนโดนว่ะ เฮ้ย ผลักผลักผลักปึ๊บ หนี กดดูดเลือดเพื่อนปุ๊บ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 เฮ้ย โอ้โห ไม่น่ารอด โอ้โห โดน ulti โจ๊กเกอร์ระเบิดใส่ เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ตึงแล้วงานนี้ตึงแล้วครับ ตึงแล้วครับ เริ่มสูสีแล้วครับผม เอาละครับ จังหวะนี้ว่ายังไง โอ้โห ระบำเข้าไปอย่างที่ เอลสุ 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 โอ้โห เรียบร้อยครับผม สวยจัด มาครับผม ก็โดน ulti โจ๊กเกอร์ไปนะครับ เมื่อกี้ก็จบจัดเลย เฮ้ย เลนบนครับ จังหวะนี้มีประเด็นทางสังคมครับ เหมือนเพื่อนเราจะฆ่าได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปเติมอยู่นะ โอ้โห เหมือนจะไม่ได้เติมนะครับ เหมือนจะได้เคลียร์คลิปเฉยๆนะ ผมไปปล้น buff แดงเอเลนดอร์ดีกว่าวะ อุ้มเมอร์ยอดนักปล้นนะ ปล้นให้หมด มีอะไรปล้นให้หมด เอ้ย มันทำร้ายเพื่อนเรา เอามัน เอามันเพื่อน เอามัน เอามัน ฮึบ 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 เรียบร้อย สวนเข้าไป สวนเข้าไป เอา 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 มาดิครับ เอลสุ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ อ้าว โดนสเต็ปจุกมาสเตอร์เข้าไปครับผม ว่าไง ซุป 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 ซุปซุปมายังซุปมาแล้วเฮ้ยซุปซุปเอาปะเฮ้ยมันไถว่ะมันไถว่ะพี่มันไถว่ะพี่ กดพานิเข้าหัวเรียบร้อยโอ้ได้ฆ่าหมดเลยครับจังหวะนี้มีโจ๊กเกอร์ตัวเดียวนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โดนจรวดว่ะแม่งเอ้ย สงสัยต้องถอยครับเล่นต่อไม่ได้มะเล่นยากว่ะมะ เฮ้ย เสียดายว่ะว่าจะเอาเลนกลาง ถอยบ้านเลยครับผมอย่างนี้ เดี๋ยวผมกลับไปฟาร์มก่อนนะ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมว่าผมอืมออกเป็นมุรามาสาไหม เอามาไว้เจาะพวกเวเลสเจาะซุปนะ แต่ถามว่ามันมันดีไหมมันก็ดีครับมันทำให้แบบว่าเราไค เราไคแท้งพวกอันนี้มันได้ง่ายขึ้นนะ โอเคครับขายรองเท้าทิ้งเลยนะออกเป็นมุรามาสานะแต่เราจะสูญเสียในเรื่องการเดินของเรานะครับตัวเราแม่งจะวิ่งช้าชิบหายนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนเพื่อนเอาของหน่อยแล้วกันครับผม เอาวะเอาวะ ชี้แตกทีละสองพันเลยนะ rune ที่ผมใส่เนี่ยมันเป็น rune Rampage นะครับจังหวะนี้เกิดการ warp ครับผม warp เฉย <laughs> warp มาของครับยังไงเพื่อนเราก็ต้อง warp มาอุ้ย warp มาให้หมดเลยวะเฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยผมโดนลัดปะเนี่ยเฮ้ยเกือบโดนมาดิครับดูดเลือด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 ยาวๆมาดิครับมาดิครับเฮ้ยเอาเอาเอาต่อพี่เอาต่อเอาต่อ เริ่มลนแล้วกูจังหวะนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดันกลางดีกว่านะไอเอเลนอร์อยู่ล่างนะเฮ้ยต้องจบแล้วล่ะช็อตนี้ มาครับพี่ๆครับมาเลยครับเอ้ยโจ๊กเกอร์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  อู้ทำไมมันแรงยังวะโจ๊กเกอร์เนี่ยสงสัยเราต้องกลับบ้านนะครับดูทรง ไม่ได้กลับดีกว่าดูดเลือดเอาแป๊บเดียว อืมเอาเอาเลนบนก็ได้วะอุ้ยแหลกแหลกค้างค้าง เฮ้ย buff แดงก็น่าสนใจนะครับ เฮ้ยต้อง warp ด้วยแหละช็อตนี้ warp เข้าไป ฟึบโอ้โหไม่ทันมันนะครับ เสียดายโอ้โหเลนกลางได้ไหมเนี่ย โอ้มันเคลียร์มังกรผมไปแล้วเพื่อนๆเฮ้ยผมโดนไถว่ะชิบหายละปึ๊บปึ๊บมาดิครับโอ้โหเสียกอเกิด ปึ๊บโอ้ โจ๊กเกอร์แม่งรอวางกันติดใส่ผมเรียบร้อยครับผม <laughs> โดนมันสวนครับโอ้ shutdown เป็นระบือครับผมจังหวะนี้ มาครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็เหมือนจะเล่นเป็นสายแจกนะ <laughs> แม่งแป๊บเดียวตายหกตัวนะครับเยอะเกินบางที เฮ้ยทีมเราสวนว่ะไปช่วยทีมก่อนนะครับ ว่าไงจังหวะนี้ไปทันหรือเปล่า Aummer โอ้ทำไมตัวผมมันเดินช้าจังวะเอ้าเฮียโดนไถอีกดูดเลือดดูดเลือด อึ๊บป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 ึ๊บโอ้ โดนโอ้โดนโจ๊กเกอร์ slow ครับเมื่อกี้เฮ้ยสวยสวยพี่ปันสวยสวยครับอย่างนี้ได้หมดได้หมด เฮ้ยเรียบร้อยครับผมได้หมดโหดเกิน มาครับผมจังหวะนี้นะครับเฮ้ย warp ไปเลยครับอย่างนี้เพื่อนวาง ulti ไปตรงนั้นครับผม warp มาแล้วก็มาดิครับผม เฮ้ยซุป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 เกิดผักผักผักกระตบผักกระตบว่าไง เฮ้ยสวยป้อมแตกหมดแล้วครับ โอเคใครใครใครไปครับจังหวะนี้ ดูดเลือดดูดเลือดแป๊บนึงดูดเลือดแป๊บนึงว่าไงว่าไงซุปซุปว่าไงซุปว่าไงซุปว่าไง มาครับ โอเคตีป้อมตีป้อมเฮ้ยต้องฆ่าคนก่อนเฮ้ยเพื่อนตายตีป้อมสิครับรออะไรคิดจะตาย สวย โอ้โหกว่าจะชนะได้แม่งเอ้ย เกมโคตรตึงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้ ตึงจัดนะครับ เกมนี้ผมบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า คอนเทนต์แกล้งเน็ตหลุดนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำต่อนะครับ ก็แค่ช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดอะไรสักอย่างก็ได้ครับในนี้ แต่ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาดูกันบ่อยๆนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทีมของพี่ปันด้วยนะครับ ที่มาช่วยนะครับผมในวันนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ รักกันไม่ต้องมากนะครับผม รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับผม บาย